สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Unboxing นะครับตัว MacBook Pro สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่อง Custom to Order หรือว่า ซี ที โอ นะครับ สั่งตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะครับ ผ่านทาง Apple Store นะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับกล่องนี้ ก็จะมาเทียบนะครับเชิงกายภาพนะว่าเจ้าตัวลายชิป Apple Silicon เนี่ยหรือว่า เอ็ม วัน เนี่ย MacBook Air นะครับ ก็คือรุ่น base นะครับ ก็คือที่มีขายทั่วไปตามช็อปนะครับ แล้วกับตัว MacBook Pro นะครับ เอ็ม วัน เหมือนกัน แต่เป็นเครื่อง Custom to Order นะครับ ของปีที่แล้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้วเนี่ย จะมีลักษณะเชิงกายภาพต่างกับเจ้า อ่ะตัวนี้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม Unboxing กันเลยครับ ก็นี้ได้มาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ขนส่งมาจาก ดี เอช แอล นะครับ นี่ นี่นะฮะ ให้ดู โอเค ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไร ให้ดูนี่ก่อน นี่ให้ดูตรงนี้ สเปคนะครับที่เรา custom มาก็จะเป็นตัวความจำแรมนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ เอส เอส ดี อยู่ที่สอง เทราไบต์นะครับ เป็นรุ่น สิบสี่ นิ้ว และเป็นชิปตัวท็อปสุดก็คือเป็น Apple เอ็ม วัน Max นะครับ custom มาสูงสุดเลยนะครับ เว้นแต่ เอส เอส ดี ที่ไม่ได้สูงสุดสูงสุดของเขาอยู่ที่แปด เทราไบต์ ซึ่งอ่าผมเองคิดว่า อ่าสอง เทราไบต์ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าตัว ก่อนหน้าเนี่ยที่ผมมาเนี่ยมาดูกล่องของก่อนหน้ากัน อันนี้คือรุ่น สิบสาม นิ้วนะครับ ปีที่แล้วสูงสุดของปีที่แล้วคือ แรม สิบหก นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ของเขาเนี่ยเป็นตัวรองท็อปอยู่ที่หนึ่ง เทราไบต์นะ หนึ่ง เทราไบต์จริงๆก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับผมนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ อ่ะมาดูกล่องกัน เทียบไปเลย นี่ ต่างกันที่อะไร wallpaper wallpaper นะ อ่ะ อันนี้คือ Air นะครับ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับเนี่ยต่างกัน นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา แกะกล่องตัวนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นซีลนะครับ ซีลปกติเลยของทาง Apple นะ แกะซีลก็คือแกะจากตรงนี้ ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวขอลอกไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ นี่มาแล้ว ครับ ก็เดี๋ยว เก็บก่อน นี่ก็จะเป็นกล่อง อ่ะ เหมือนเดิมนะ ก็คือดึงขึ้นมาปกติเลย นี่มาแล้ว อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องก่อนแล้วกัน อ่ะ ของในกล่องก่อน อ่ะ สิ่งที่ได้มานะครับก็คือนี่ครับ อะแดปเตอร์นะครับ ก็สาย สายของปีนี้เขาเป็นสายถักด้วยนะครับ อย่างนี้ นี่ได้เป็นสายถักด้วย อ่ะ ต่างกับปีที่แล้วยังไง อ่ะ ต่างปีที่แล้ว ต่างกับปีที่แล้วไง นี่ปีที่แล้วเป็นแบบนี้ เห็นความต่างปะ อ่านะ ก็คือน่าจะแข็งแรงขึ้นนะครับ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน iMac นะครับ iMac ตัวที่วางขายของรุ่น เอ็ม วัน นะ ตัวนี้น่าจะแข็งแรงและที่สำคัญ ตรงนี้พูดไม่ได้เลย นี่นะครับ หัวชาร์จเป็น MagSafe นะครับ เป็นเหมือนกับ อ่า MacBook สมัยก่อนนะครับ ก็คือเป็นการชาร์จที่สาวกของ MacBook นะครับ ชอบกันนะครับ เนื่องจากว่ามันสะดวกกว่า Type C นะครับ ตัว Type C Thunderbolt นะครับ ไอ้นี่ อะแดปเตอร์ นะครับ อะแดปเตอร์ ของปีนี้เป็นกี่วัตต์นะ เอ๊ะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยแกะดูนะครับ เทียบกับของปีที่แล้ว โอ้ ใหญ่กว่าอีก ใหญ่กว่าอีกนะครับ ใหญ่กว่าเลยนะ นี่ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ Pro สิบสาม นิ้วนะครับ นี่ Pro สิบสี่ นิ้วเนาะ ซึ่ง Pro สิบหก นิ้วเนี่ย น่าจะใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ ที่ดูจากตัวเครื่องจริง แล้วก็ที่เขารีวิวกันมานะ กล่องก็มีประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คู่มือนะครับ แล้วก็นี่คู่มือเนาะ ใช้ยังไง Mac ใช้ยังไงนะ ซึ่งปกติคนก็ไม่น่าจะมาเปิดดูอยู่แล้วนะครับ มันมีอะไรให้อีกนะข้างใน ขอดูหน่อย นี่ขาดไม่ได้เลยนะ นี่ <laughs> บางคนเขาต้องการกล่องเพราะว่าต้องการสติกเกอร์รูป Apple นะครับ นี่ก็มีมาให้นะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนละกันนะครับ ไม่ได้ใช้ ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อ่ะ มาดูพระเอกของของเรากันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาแกะซีลนะครับ ตรงนี้นิดหนึ่ง อืม นี่เลย นี่ ตรงนี้เลยมันเป็นการแบบ อ่า ปั๊มสลักคำว่า MacBook Pro ลงไปนะ ก็คลาสสิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนาะ แกะก่อน แกะก่อน นี่มาแล้ว อ่า เรามาดูความต่างกันก่อน อ่า นี่ของปีที่แล้วนะครับ นี่ อ่ะ วางทับกันเลย รู้เรื่องครับ <laughs> อันนี้ใส่เคสแล้วด้วยนะ อันนี้ใส่ ใส่เคสด้วยก็ต่างกันชัดเจนครับ เพราะว่าพอร์ตที่เพิ่มขึ้นมานะ ข้างนี้ก็จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตัว Type C นะ เป็น Thunderbolt นะครับ Thunderbolt สี่ นะครับ แล้วก็ Card Reader แบบ Full นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ตรงนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็น อ่า MagSafe นะครับ แล้วก็ Thunderbolt สี่ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ Jack สามจุดห้า นะ ก็เรียกได้ว่าแตกต่างจาก อ่า รุ่นปีที่แล้วพอสมควรนะ เหมาะสำหรับเป็นรุ่นโปรนะครับ โอเค แล้วก็นี่ต่างกันด้วยนิดนึง โลโก้นะครับ ใหญ่กว่าด้วยนะ ใหญ่กว่าด้วย อ่านะครับ อ่าโอเค ก็ไปก่อน มา มาเปิดเครื่องกัน อืม อ่า โอเค ทีนี้สิ่งที่สัมผัสได้นะครับที่ต่างกันเลยก็คือจะเป็นสีของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนี้ก็จะกลายเป็นสีดำนะ เรามาดูตัวก่อนหน้าหน่อย เทียบนิดนึงนะครับ ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน อ่ะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือคีย์บอร์ดปกตินะครับของรุ่นปีที่แล้วนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรอยนิดนึง นะ ตรงนี้จะมี Touch Bar นะครับ Touch Bar เป็นรุ่นสุดท้ายที่มี Touch Bar นะครับ ซึ่งปัจจุบัน MacBook Pro ปัจจุบันก็จะไม่มี Touch Bar แล้วจะเป็นปุ่มกดปกติแล้วนะครับ ซึ่งก็จะถูกใจสำหรับหลายคนที่ใช้ คีย์ลัดนะครับ shortcut นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าสาย Developer นะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยมาซื้อ MacBook มาใช้ในสาย Developer เนี่ยก็จะชื่นชอบนะครับ ไม่ต้องมี ลูกเล่นอะไรของ Touch Bar ให้ปวดหัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เจ้า Touch ไอ ดี นะครับ ปกติ สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คืออยู่ที่จอครับ ตรงนี้ก็จะเป็น notch นะครับ หรือว่าติ่ง ติ่งนั่นเองครับ notch หรือว่าติ่ง ตรงนี้ก็คือทำออกมานะครับ เพื่อบรรจุกล้องนะครับ ความจุ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตรงนี้เป็นกล้องที่ถูกอัปเกรดใหม่ นะครับ ตรงนี้เลย บางคนก็ ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ แล้วแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ แล้วก็ขอบจอที่บางลงเยอะนะครับ บางลงเยอะนะ แล้วก็ความคมชัดของจอนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าแบบ ชัดแบบละเอียดมากๆเลยตัวนี้ นะ ก็เดี๋ยวขอติดตั้งอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ติดตั้งปกติไปเนาะ ตั้งปกติไป นี่ก็เป็นการ unboxing นะครับ รีวิวเจ้า Mac Pro สิบสี่ นิ้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เทียบกับตัว MacBook Apple Silicon นะครับ ของปีที่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Air นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว Pro นะครับ ปีที่แล้วนะ ก็เห็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูนะครับ ส่วนของการทดสอบการใช้งานนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ที่จะจัดเจ้าตัวนี้มานะครับ ก็ราคาตัวนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่ ถ้าเป็นคอของของ Pro ของ เอ็ม วัน Max เนาะ ของ เอ็ม วัน Max ก็จะอยู่ที่อ่า แปดหมื่น นะครับ ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่น นี้มันจะได้รุ่นเป็น เอ็ม วัน Pro แต่ว่าตัวเนี้ย custom มาสูงสุดก็จะเป็นตัวอ่า เอ็ม วัน Max นะครับ เอ็ม วัน Max เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นิดๆนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันใน session ต่อไปนะครับว่าเราจะรีดประสิทธิภาพมันออกมาใช้ยังไงได้บ้างนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ